ผมอยากจะเล่าประสบการณ์การเดินทางมาที่อเมริกา ในช่วงโควิดให้ฟังสำหรับคนที่คิดที่จะมาที่อเมริกา ไม่ว่าจะมาฉีดวัคซีนหรือมาอะไรก็ตาม แต่สำหรับผมแล้วผมเพิ่ง มาถึงอเมริกาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาที่ผ่านมานี้เอง ผมมาที่นี่ไม่ใช่มาเพื่อฉีดวัคซีน แต่ว่ามาเพื่อเยี่ยมครอบครัวเยี่ยมลูก แล้วก็การฉีดวัคซีนก็ถือว่าเป็น ผลพลอยได้ สิ่ง สำคัญ ในการเดินทางมาที่นี่ตอนนี้ก็คือเรื่องวีซ่า ซึ่งผมก็ไม่ได้เสิร์ชหาข้อมูลอะไรมาก แต่ผมเข้าใจว่า เขาไม่น่าจะออกวีซ่าให้ในช่วงนี้ แต่คนที่มีได้มาได้คือคนที่มีวีซ่า มาก่อนแล้ว ซึ่งอเมริกาเนี่ย ถ้าเขาให้วีซ่าส่วนมากเขาจะให้วีซ่าสิบปี ฉะนั้นคนก็จะมีวีซ่าสิบปีกันเป็นส่วนมาก ใครที่ตั้งใจจะมาฉีดวัคซีนมาอะไรหรือมาช่วงนี้ก็เฉพาะคนที่มีวีซ่าแล้วเท่านั้น สิ่งหลักๆที่เราจะต้องเตรียมตัวนอกจากมีวีซ่าอันดับแรกแล้ว สิ่งต่อมาก็คือการไป ตรวจ โควิดก่อน ซึ่งการตรวจโควิดตอนนี้ เขาเรียกว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นการตรวจแบบ ละเอียดพอสมควร ซึ่ง ผมตรวจในเชียงใหม่ ก็มีหลายที่ที่สามารถตรวจได้ โรงพยาบาลส่วนมากก็ตรวจได้ แต่ค่าใช้จ่ายจะแพงอยู่นิดหนึ่งอยู่ที่ สามพันห้าร้อย แต่ว่าบางที่ก็อาจจะถูกกว่านี้ก็ได้หรือแพงกว่านี้ก็ได้ ก็หลายๆที่ก็อาจจะต่างกัน ตรวจโควิด ก่อน และก็ จะต้องตรวจก่อนวันเดินทาง อย่างน้อย ผลตรวจจะต้องใช้ได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คือผมจะเดินทางวันที่ ยี่สิบเก้า ผมจะเดินทางวันที่ วันที่หนึ่ง เจ็ดโมงเช้าตอนเช้า ดังนั้นผมก็เลยต้องไปตรวจโควิด วันที่ ยี่สิบแปด บ่าย เพื่อผมจะได้ผลวันที่ ยี่สิบเก้า ตอนเช้า และ ยี่สิบเก้า ผมก็ สามารถที่จะเดินทางได้เลย ทุกสายการบินตอนนี้ถ้าจะเดินทางต่างประเทศ จะต้องมีผลตรวจโควิด ที่ เป็นลบก็คือปลอดภัยไม่มีโควิด จึงจะขึ้นเครื่องบินได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่ สำคัญมีสองอย่างคือหนึ่งมีวีซ่าแล้วสองมีผลตรวจโควิดแล้ว เราก็จะเดินทางได้ ก็ไม่ถือว่าซับซ้อนเท่าไหร่ ไม่ถือว่ายากเท่าไหร่ สำหรับคนที่มีวีซ่าแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ ทำให้ หลายๆคน อาจจะรู้สึกไม่สบายใจนิดหนึ่งคือพอไปถึงที่สนามบิน ทางสายการบินเขาจะบอกเราว่า ถ้ามีวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ย อาจจะมีคำถามมากจาก ตม.ของอเมริกา และถ้าเราตอบคำถาม ที่มีพิรุธมีอะไรน่าสงสัย อาจจะถูกส่งตัวกลับโดยที่เราเป็นคนจ่าย ค่าเดินทางใหม่เอง อันนี้คือสิ่งที่สายการบินบอก ซึ่งผมก็ฟังแล้วก็ไม่คิดอะไรมากก็คิดว่าเออไปก็ไปถ้าไม่ผ่านก็คือกลับมาเท่านั้นเอง อ่าก็เตรียมเงินไว้เผื่อซื้อตั๋วเครื่องบินกลับมา หลังจากนั้น ก็ผ่าน การตรวจเช็คอะไรก็ไปตามขั้นตอนปกติ ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อนเกินไปที่จะเดินทางในช่วงนี้แต่คนก็จะกลัวในเรื่องของโรคระบาดเท่านั้นเอง ภายในสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย มันจะ โล่งเงียบ เหมือนป่าช้าเลยทีเดียว ทำให้รู้สึกวังเวง น่ากลัวเหมือนกันเพราะว่ามีคนน้อยมากในพื้นที่ของสนามบิน พอเราผ่านการตรวจพาสปอร์ตของตม.ผ่านการตรวจ สแกนเอ็กซเรย์เพื่อความปลอดภัยเสร็จแล้วเนี่ย ยิ่งรู้สึกวังเวงและน่ากลัวมากขึ้น ทำให้เห็นว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมัน สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจแบบ น่าตื่น ตาตื่นใจเหลือเกินน่าตกใจมากเหลือเกินเพราะว่า มันเงียบมากนี่คือภายในสนามบิน มันแทบจะไม่มีคนเลยมัน น่าวังเวงมากทีเดียว พอ ถึงเวลาที่จะขึ้นเครื่องเราเห็นว่ามีคนน้อยมากที่จะขึ้นไปในเครื่องบินลำเดียวกัน
な清掃の消毒を実施しております。
มีไม่ถึง ร้อยคน คิดว่าอย่างนั้น และก็ ผมรู้สึกว่า
搭乗のお客様へのお願いがございます。
เหมือนเป็นเครื่องบินส่วนตัวเลยทีเดียวที่นอนได้เลย
お客様同士のご不安解消のために、
จากกรุงเทพ สุวรรณภูมิถึงนาริตะ
空港内国内では。
ที่สนามบินนาริตะ ของญี่ปุ่น ก็เงียบ แต่ก็ดีกว่าสุวรรณภูมินิดหนึ่งก็คือยังมีร้านเปิด ให้เห็นอยู่ มากกว่าที่สุวรรณภูมินิดหนึ่ง ที่นี่ก็เป็นที่ที่จะต้องเปลี่ยนเครื่อง เพื่อที่จะ ต่อจากนาริตะไปซานฟรานซิสโกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเที่ยวบินที่มาสหรัฐก็ไม่ได้ต่างกันเลยผมก็นอนมายาวมาจนถึงซานฟรานซิสโก แต่พอลงที่สนามบินกลับเป็นภาพที่แตกต่าง ที่นี่ไม่น่าวังเวง ไม่น่ากลัวเหมือนที่สุวรรณภูมิหรือที่นาริตะเลย มีผู้คนพลุกพล่านเต็มไปหมดเลย และคนที่นี่ก็ใส่หน้ากากใส่แมสกันทุกคน เพราะว่าเป็นกฎเกณฑ์ เป็นกฎหมายที่นี่ก็จะต้องใส่ จากนั้นผมก็นั่งเครื่องบินต่อไปที่เดนเวอร์ ซึ่งในเที่ยวบินจากซานฟรานซิสโกมาเดนเวอร์เนี่ย คนแน่นเลย คนแน่นที่นี่ทำให้รู้สึกเหมือนสถานการณ์มันปกติเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ที่สนามบินที่เดนเวอร์ก็เหมือนปกติทุกครั้งที่ผมเคยมา คนก็จะพลุกพล่านแน่น นี่คือผู้โดยสารขาออก จากสนามบินที่เตรียมตัวจะเดินทางไปที่อื่น ขาเข้าก็แน่น ขาออกก็แน่น ทำให้เห็นถึงการใช้ชีวิตของคนที่นี่ แม้ว่าจะเป็นช่วงโควิด แต่คนก็ยังพลุกพล่านธุรกิจต่างๆก็ยังเคลื่อนไหวเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก ซึ่งทำให้เปรียบเทียบกับที่เอเชีย ไม่ว่าจะเป็นที่สุวรรณภูมิหรือที่นาริตะ มันต่างกันเหมือนฟ้ากับดินเลยทีเดียว การเดินทางช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามันสะดวกมาก เพราะไม่ต้องเข้าคิวที่ไหนเลย ทุกอย่างก็จะโล่งง่ายไปหมดสำหรับการเดินทางในช่วงแรก แต่พอมาถึงอเมริกาก็หนาแน่นขึ้น ฉะนั้นนี่คือข้อมูลคร่าวๆสำหรับคนที่อยากจะมาฉีดวัคซีนหรืออยากย้ายประเทศ หรืออยากมาเที่ยวอะไรเยี่ยมญาติเยี่ยมเพื่อนฝูงก็แล้วแต่ ก็หวังว่าอันนี้น่าจะเป็นภาพคร่าวๆทำให้เห็นและก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก่อนที่จะเดินทางครับ